ครับ สวัสดีครับ บ่าวรุตคนโก้ครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวรุตอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้เป็นมื้อดีครับ มื้อนี้ครบกำหนดในการที่จะเปิดนะครับ น้ำหมักชีวภาพนะครับ ของครูชะเอมครับ ให้เครดิตเพิ่นครับ ครูชะเอม บุญเสนาจากสกลนครครับ น้ำหมักเพิ่นนี่ครับ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ ให้หมักครบ 15 มื้อ หมักแล้วนะครับ ก็เอาไปผสมเลยนะครับ อันนี้ผมหมักแล้วครับ ผมหมักถัง 200 ลิตรครับพี่น้อง เอาขอเปิดเบิ่งหน่อยพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นเปิดผู้อบปะเนี่ย <laughs> เฮาหมักไว้ 15 มื้อแล้วพี่น้อง เฮาจะเอาไปฉีดต้น อันนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับ บ่มีสารเคมีครับพี่น้องเด้อ เฮาก็ลองทดลองเบิ่งครับ เป็นจั่งใดนะครับ อันนี้เฮาหมักลองเบิ่งเลยครับ ต่อไปผมว่าสิไปหมักแบบ 1,000 ลิตรนะครับ อยู่นาเลยครับ อยู่สวนเลย มันที่แรกคิดบ่พ้อนะครับ พี่น้องว่ามันลำบากในการเคลื่อนย้าย ต่อไปเลยว่าสิไปหมักอยู่อันพุ้นเลย อยู่อันสวนเลยครับพี่น้อง นะครับเนาะ อันนี้เฮาหมักครบแล้วนะครับ โอ้ ลืมพี่น้อง อันนี้แนะนำนะครับ อันนี้เป็นถังฉีดนะครับ ฉีดชีวภาพ ผมซื้อมาโดยตรงครับเนี่ย อันนี้ผมบ่เคยเอาไปฉีดยาฆ่าหญ้านะครับนี่ ผมจะเอาไปฉีดแต่น้ำหมักชีวภาพ ฉีดปุ๋ยน้ำนะครับนี่ อันนี้รวดเร็วครับพี่น้อง เฮาฉีดนี่ โอ้ มันเร็วกว่า มันอัดเทื่อละ 500 ลิตรครับพี่น้อง อัดเทื่อละ 500 ลิตรนะครับ ถังนี้ ส่วนนะครับ ระบบกลไกมันก็จะใช้แบบ PTO ของรถไถครับพี่น้องเด้อ พี่น้องถ้าอยากประหยัดการใช้แรงงานนะครับ ก็ต้องลงทุนจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ ระบบ PTO นะครับ มันจะปั่น ปั่นนะครับ แล้วมันก็จะมีสายนะครับ ปั่นน้ำยาอยู่นี่ออกมาตามสายนี่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ PTO พี่น้องเด้อครับ แนะนำนี่ PTO นะครับ เขาซื้อมาใส่นะครับ อันนี้บ่าวรุตก็สั่งเฮ็ดบาง 2-3 ปีก่อนแล้วครับ ตอนนั้นบ่าวรุตเฮ็ดเกี่ยวกับผักครับ ก็เลยซื้อมาฉีดผักฉีดหญ้าครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็นะครับ อันนี้ถังนี้จะเป็นถัง 500 ลิตรครับพี่น้อง หลายบ่ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องฉีดเป้ได้เป้ละ 20 ลิตร 25 ลิตร ตัวส่วนเฉลี่ย อันนี้เทื่อละ 500 ลิตรครับพี่น้อง แป๊บเดียวแล้วนะครับ ก็มีฝาปิด มีสายยาง สายยางเขาก็เลือกเอาตามความยาวของพื้นที่เฮานะครับ นะครับ นะครับ นี่ โอ้โห นะครับ เอาพี่น้องรอชมครับเด้อ ผมจะไปฉีดต้นยางนะครับ เดี๋ยวผมจะเทขึ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่น้องรอชมนะครับผม ครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ โดยผมจะนะครับ ตักน้ำหัวเชื้อนะครับ ใส่ในถังนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ ถ้า ยางมันตายหลาย หรือยางมันอันนะครับ เป็นนะครับ แผลหลายนะครับ ให้ใส่ 1 ต่อ 1 เลยนะครับ ผมก็เลยสิ อันนี้สิเอาใส่ 200 ลิตร แล้วก็สิเติมน้ำ 200 ลิตร ให้เป็น 400 ลิตรครับพี่น้อง ส่วนยางที่ว่ามันนะครับ บ่เป็นหยังหลาย เพิ่นว่าให้ใส่ 1 ต่อ 2 ครับ ส่วนผมเนี่ยมันยางมันนะครับ หน้าตายครับพี่น้อง แล้วก็คนกรีดเป็นแผลหลาย ก็เลยว่าสิใส่ 1 ต่อ 1 ครับพี่น้อง เอ้า ลองเบิ่งครับเด้อ เพิ่นว่าเปิดออกมามันได้กลิ่นหอมเพิ่นนะครับพี่น้อง มันสิแม่นบ่ เปิดผอบครับ มื้อนี้เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่ง <laughs> พี่น้อง โอ้ หอมตัวละพี่น้อง น้ำหมักชีวภาพเพิ่นแหม โอ้ หอมหอมนะครับ บ่าวรุดสิทดลองเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ดไปเบิ่งนำกันนะครับ โอ้ พี่น้อง หอมหอม หอมกากน้ำตาล หอม บ่ได้ว่าเหม็นนะครับ ผมว่าหอม เป็นคือน้ำหมักผลไม้นี่ โอ้ เป็นคือหวานๆ เลยครับ เปิดออกมาขาวม่วงๆ โอ้ พุ้นน่ะ ครับ ขาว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  พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ งาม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 นะครับ งามงามงาม พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะ นี่แหละครับ เอาจะค่อยตักไปครับ อันนี้ 200 ลิตร เขาก็ต้องเอาน้ำใส่อีก 200 ลิตรกันครับ เป็น 1 ต่อ 1 เนาะ ยางผมมันโทรมหลาย เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องเด้อ หอมหอมพี่น้อง หอมหอม สวัสดีครับผม มาดูขั้นตอนการพ่นฉีดนะครับพี่น้องนะครับ เฮาก็เตรียมน้ำพี่น้องมาเบิ่ง เฮาก็อัดน้ำนะครับ ให้มันนะครับ น้ำนะครับ น้ำให้มันเต็มถังนะครับ ปริมาณก็คือ 1 ต่อ 1 นะครับ สำหรับยางผมมันจะเป็นยางแก่นะครับ พี่น้องเนาะ เฮาก็เตรียมสายยางไว้พร้อมครับพี่น้อง อันนี้เฮาเฮ็ดคนเดียวครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะฉีดเทื่อต้นมันสินั่นนะครับ มันสิตายนะครับ เบิ่งในยางเฮา เป็นหยังยางเฮาคือต้องฉีดน้ำนะครับ ถ่วงต่อน้ำหมักนะครับ 1 ต่อ 1 นะครับ พี่น้อง ยางเฮามันพุ้นน่ะ มันไปหลายแล้วครับพี่น้อง ก็เลยบำรุงอย่างหนักนะครับ นี่ครับ สายยางเฮาก็ยาว 40 50 เมตรครับ ผมเตรียมไว้แล้วครับ บ่าวรุดเตรียมไว้แล้วนะครับ น้ำหมักนะครับ ชีวภาพคู่ชะเอมครับ นะครับ เฮาจะมานะครับ ทดลองมื้อนี้ครับ มื้อแรกครับพี่น้อง <laughs> ถ้าเบิ่งผลการนะครับ ทดลองเฮาว่ามันสิดีขึ้นบ่ภายในปี 2 ปีนี้ เฮาจะเฮ็ดนะครับ อันนี้เฮาถ่ายทำนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ พ.ศ. 2567 ครับผม เอามา เฮาจะสตาร์ทรถครับพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิพ่นแต่ละต้นครับพี่น้อง เพิ่นว่าให้พ่นนะครับ เต็มเลยพี่น้องเด้อ นะครับ สำหรับการพ่นนะครับ เพิ่นว่าให้พ่นเปียกๆ เลยพี่น้องนะครับ ให้มันอาบต้นลงมาเลยครับพี่น้องเด้อ นะครับ เขาจะพ่นเปียกๆ นะครับ ให้มันอาบต้นเลยครับ ไหลมาจากข้างบนนะครับ ลงล่างพี่น้องพุ้นน่ะ นะครับ ให้มันอาบลงมาเลยครับพี่น้อง นะครับ ส่วนกาบไม้เนี่ย เฮาเสาะออกแล้วพี่น้อง เหลือแต่นะครับ เปียกแท้ๆ มันครับพี่น้อง ค่อยฉีดไปครับ ให้มันซุ่มซ่ำ มันจะกลับขึ้นมาบ่น้อยางเฮาเนี่ย <laughs> นะครับ ฉีดให้ทั่วต้นครับพี่น้อง พอเป็นควันเฮาก็ใส่ผ้าปิดปากกันพี่น้องเด้อ ก็ป้องกันไว้แน่ครับเนาะ มันก็เป็นชีวภาพก็จริง แต่ว่าเฮาก็ป้องกันไว้ดีครับพี่น้องเนาะ โอ้ นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มา ตัวที่สองครับพี่น้อง บัดนี้นะครับ ค่อยฉีดไปครับพี่น้อง ให้ต้นยางเฮามันกลับขึ้นมาคือเก่านะครับ มันก็โทรมไปหลายปีนะครับ อันนี้แปลงนี่คนกรีดหลายคนครับพี่น้อง บ่ได้มาดูแลนำเขา เขาก็เลยย่ำเอาเลย <laughs> เฮาก็เลยจะมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นพี่น้อง พุ้นน่ะ อันนี้เป็นยางเขาสอยแล้วครับพี่น้องเด้อ เฮาสิแก้กลับขึ้นมาได้บ่ โดยน้ำหมักของครูเสเอ็มครับพี่น้อง พอดีมื้อเช้านี่ครับ ฝนตกมาพอดีเลย ตามที่สูตรเขาว่าเลยนะครับ ฝนตกนี่เพิ่นว่าให้ฉีดเลย ก็เลยฝนตกก็เลยฉีดเลยครับพี่น้อง นะครับ ต้นที่สามครับ ก็ขอเฮ็ดไปครับพี่น้อง เมื่อยเฮาก็เซา งานเฮาบ่เร่งก็ได้นะครับ ก็ฉีดให้มันซุ่มซ่ำนะครับ ตัวน่ะ โอ้ ต้นยางเฮามันโทรมหลายพี่น้อง อันนี้ทั้งไฟไหม้นะครับเนี่ย <laughs> คลิปที่แล้วที่เขาถ่ายทำมานะครับ ไฟไหม้นะครับ เพิ่งไปตอมดำเสีย เอามันอาบไปด้วยพี่น้อง มันจะเป็นจังไดนะครับ ให้มันน้ำยามันซึมเข้าไปในเปียก ซึมเข้าไปในต้นมันเลยครับ โอ้ นะครับ